อืม อืม ได้การได้การ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม พอกันอีกแล้วครับผมแมนซั่มพาแซ่บ channel นะครับ วันนี้พามากินนี่ครับพี่น้องตำหมูยอครับผม ใส่บักกอกความ เผ็ดๆน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นที่เราครับผม ได้แคบหมูมาพร้อม กับไหลบัว มีกระปุ้นครับ มาครับแซ่บๆต้องกัน ก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดlike กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมนำเลยครับผม มา ใส่กันเลยครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าแล้วนัวเลย อืม ได้การได้การ แซ่บจังแน้ว อืม อืม ขอข้าวพี่น้อง น้ำปลาร้านัวดีขนาด เนื้อกรอบ ตอนประกอบครับ อืม อืม หมูยอนุ่มดีขนาด คำยังไง อืมกรอบเลยครับ คนเล็กหน่อย <coughs> แต่ใส่เส้นคุ้งครับมาหนึ่งครับ อืม กระบอกตัว อืม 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 เสียงสาวหน่อยเปิดประตูเล่นกันตึมตั้มตึมตั้มครับ อืม อืมลมหนาวอ่ะ ดอกงานมาแรง ลมหนาวพัดเย็นจ้อยจ้อยครับ หาต้อง หาเสื้อหนาวมาซักไปแล้วครับ คือสิหนาวแท้ดู ลมพัดจ่วยจ่วยเลย เส้นกับคุณจนน้ำปลาแดกนะ อืม อืม ถึงสอนของมือครับ <laughs> เริ่มเผ็ดน้อยๆแล้ว เหงื่อออกดังแล้วครับพี่น้อง คนดูๆครับ จังบ่เซ็ง ขออยากกินน้ำสักหน่อยครับ เริ่มเผ็ดได้การแล้ว อืม โอ้ เกียร์ไปข้างในเจอตอนเราพริกวะนะ อืม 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 แซ่บมันมุก แคบหมูมัน อืม อืม มันก็กรอบดีครับ อืม เมียออกดังเลย <laughs> แซ่บมันแคบหมูมัน อืม คำหนึ่งครับผม แซ่บ น้ำปลาร้านัวเขา อืม อืม ซาบเล็กครับพี่น้อง อีกเมนูหนึ่ง เมนูง่าย บ้านๆครับ แซ่บ แซ่บแม่นแคบหมูนี่ครับ ถูกใจ เผ็ดแหน่จักหน่อย กำลังพอดีครับ ก็ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผม มื้อนี้ก็ โอเคครับ ผ่าน ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม มื้อนี้ก็ สิลากันไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม กดติดตามผมไว้ครับ ผมมีคลิปใหม่ให้ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็ ลากันไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม ฝากกันไว้นะครับ สวัสดีครับ แมนซั่มพาแซ่บ channel ครับ